สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สถานการณ์ช่วงนี้นะครับเป็นไงกันบ้างครับผมหลายคนก็จะลงทำนากันแล้วนะครับ อย่างที่เล่ากันไปนะครับผมปีนี้ทั่วไทยเลยนะครับฝนตกมาเร็วนะครับ เราจะเห็นหลายจังหวัดเลยนะครับผมรถจมนะครับรถไถใหญ่นะครับจมกันเยอะมากนะครับเอาสองคันมาลากสามคันมาลากรถแมคโครมาลากรถเกี่ยวข้าวมาลากเต็มเลยครับผม นี่ก็เป็นปัญหาใหญ่อีกปัญหาหนึ่งนะครับค่า อ่าค่าแรงรถไถก็ไร่ละสองร้อยเจ็ดสิบถึงสามร้อยบาทนะครับ นะครับพอมาเจอรถไถที่ติดลมนะครับก็จบเลยนะครับผมเนาะทั้งเหนื่อยทั้งต้องหาเครือข่ายมาลากนะครับนี่คือเหตุผลนะครับที่อ่าหลายคนนะครับเอารถไถเดินตามนะครับมาไถนะนั่นเองนะครับผมขนาดรถไถเดินตามมันก็ยังติดลมนะครับ หนักจริงๆนะครับปีนี้ครับผม ทำนาปีนี้หนักจริงๆนะครับทั้งรถไถจมนะครับบางคนใส่ล้อเหล็กนะครับรถไถแทรกเตอร์นะครับก็จมเหมือนเดิมนะครับผม ก็นะครับสุดๆไปเลยนะครับปีนี้นะครับผมข้าวก็อย่าหวังนะครับว่าข้าวจะได้ราคานะครับ กับการที่สถานการณ์ปุ๋ยมันแพงสามเท่าเลยนะครับก็หนักจริงๆนะครับบางคนก็หว่านรอบสองไปแล้วนะครับรอบแรกมันเจอน้ำท่วมนะครับ พอเราเว้นไป มันก็แล้งนะครับแต่ก็เจอน้ำท่วมอีกนะครับ นี่นะครับปัญหาเกษตรกรหลายอย่างเลยนะครับที่เข้ามา พลุมพลังนะครับเนาะเป็นปัญหาอุปสรรคมากเลยในการทำเกษตรนะครับกว่าจะได้ข้าวนะครับขายนะไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับต้นทุนลองนับดูเยอะแยะมากมายนะครับ หนึ่งไร่ก็เยอะเหมือนกันนะครับในการไถในการเกี่ยวทุกอย่างนะครับ เนี่ยนี่ก็จะเป็นเอามาให้ดูนะครับรถไถเดินตามนะครับถ้าไถคนเดียวนะครับ ก็ใช้เวลา หลายชั่วโมงอยู่นะครับคันเดียวหนึ่งไร่นะครับหลายชั่วโมงกว่าจะได้นะครับ อ่าแต่ตอนนี้สองคันนะครับหนึ่งไร่ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับจะได้นะครับ นะเพราะว่าผ่านมีแค่สองเองนะครับ นี่ฮะก็จะเหนื่อยนะค่อนข้างเหนื่อยอยู่นะครับในการรถไถเดินตามนะครับก็ต้องเดินตามนะครับ เนี่ย หาทุกวันเราก็จะแถวนี้นะครับส่วนใหญ่เขาใช้รถไถแทรกเตอร์ใหญ่นะครับ เนาะแต่อย่างที่เล่าไปนะครับแทรกเตอร์ใหญ่มันลงไม่ได้นะครับลงแล้วก็จมนะครับ เนาะบางทีเขาจะไปเป็นทีมนะครับ หาที่มีรถแทรกเตอร์สองสามคันนะครับเนาะเวลามันจมก็จะได้ช่วยกันนะครับเนาะเพราะว่าอ่าถ้าติดไปแล้วนะครับต้องบอกเลยว่ามันเสียเวลาถ้าเราไปคนเดียวนะครับแต่ถ้าเรามีสมาชิกมีทีมมีเครือข่ายนะครับเราจะได้ช่วยกันดันกันดึงนะครับ เนาะผมไปเดินไปหลายที่นะครับก็จะเห็นประสบปัญหาเยอะเลยนะครับรถไถจมนะครับผมก็ถ่ายมาหลายที่เลยนะครับผม เนี่ยก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับในการทำนาปีนี้นะครับผมรู้เลยว่าอุปสรรคปัญหาเยอะแยะมากมายนะครับ เนาะมัน ปุ๋ย นะครับหลายคนก็จะหันในส่วนของชันใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับผมปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรต่างๆนะเพื่อประหยัดต้นทุนครับปีนี้ก็เบาได้เบานะครับผมราคาปุ๋ยมันค่อนข้างแพงนะครับเนาะเพราะว่าผมเชื่อเลยว่าลุง ไม่มีปัญญาที่จะทำให้ข้าวได้ราคาแพงนะครับมันอยู่แค่นี้เลยครับผม เนาะขนาดทุกวันนี้น้ำมันก็ดูครับมันจะกี่บาทแล้วนะครับมันจะเข้าไปลิตรห้าสิบบาทแล้วนะครับแพงได้แพงเอานะครับต้นทุนทุกอย่างเพิ่มหมดนะครับแต่ค่าแรงเท่าเดิมนะครับผม เนี่ยผลพวงที่ผมบอกแล้วว่าอ่าเขาแจกเงินแจกได้แจกดีนะครับ สุดท้ายเขาก็เอาคืนนี่ครับผมนี่คือคำตอบที่หลายคนนะครับ จะได้เห็นเลยนะครับเนาะก็ตอนนี้ปัญหาปากท้องพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ ก็เป็นปัญหาใหญ่เลยนะครับ บางคนก็ตกงานไม่มีงานทำนะครับ นะขายของก็ขายไม่ได้นะครับ ต้นทุนมันแพงอะไรแพงหมดทุกอย่างนะครับ ก็ถือว่ากระทบมากจริงๆเลยนะครับ ผม ก็อย่างไรก็ตามนะครับ เราก็ต้องดำเนินการต่อไปนะครับอ่าทำนานะครับ ก็ผมว่า ถ้าเจอสถานการณ์นี้ผมว่าไม่ต้องทำเยอะแล้วครับเนาะหลายคนเลี้ยงวัวนะครับ ลองคิดดูว่าเลี้ยงวัวพอหน้าทำนานะครับ ท่านจะประสบปัญหาคือไม่มีหญ้าให้วัวกินนะครับ บางคนต้องไปซื้อเข้ามานะครับ แต่ถ้าแบบนี้นะครับ ท่านเก็บนาไว้สักหน่อยเนี่ยสักหนึ่งถึงห้าไร่นะครับ ก็ไว้เกี่ยวให้วัวกิน หรือปล่อยวัวก็ได้นะครับ เนาะอย่างน้อยเราก็ไม่ต้องเหนื่อยในการที่แบบไปหาหญ้าไปซื้อหญ้ามาให้วัวกินนะครับ อย่างน้อยเราก็ปล่อยที่นานะครับ อ่าปลูกหญ้าให้วัวกินนะครับเนาะข้าวก็ทำได้พอกินนะครับ มันทำไปก็ขาดทุนเปล่านะครับ ไม่ได้อะไรนะครับ เนาะตราบใดที่เกษตรกรตั้งราคาไม่ได้นะครับ ก็คืออย่าคิดหวังเลยเรื่องข้าวนะครับ ยากนะครับ ก็เป็นกำลังใจครับทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ